สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเล่าเรื่องเมืองไทยวันนี้นะคะมินจะพาคุณผู้ชมไปขึ้นเหนือกันค่ะไปดูความคืบหน้าของถนนสาย 118 เชียงใหม่เชียงรายนะคะเป็น 4 ช่องทางการจราจรตลอดสายค่ะซึ่งทางกรมทางหลวงนะคะเขาก็เดินหน้าขยายสาย 118 เชียงใหม่เชียงรายให้เป็น 4 ช่องจราจรค่ะระยะทางเนี่ย 158.473 กิโลเมตรนะคะเรียกว่าเพื่อเป็นการยกระดับโครงข่ายคมนาคมขนส่งส่งเสริมการค้าและการท่องเที่ยวภาคเหนือเพื่อเชื่อมไปยังประเทศเพื่อนบ้านค่ะโดยที่ผ่านมานั้นนะคะทางกรมทางหลวงเนี่ยได้ขยายทางหลวงสายดังกล่าวแล้วเสร็จ 48 กิโลเมตรค่ะและได้ดำเนินโครงการก่อสร้างอีกระยะทาง 42.8 กิโลเมตรค่ะในช่วงของอำเภอดอยสะเก็ดถึงตำบลแม่ขจานซึ่งขณะนี้นะคะก็เหลือเพียงอำเภอดอยสะเก็ดถึงตำบลป่าเมี่ยงตลอดระยะทาง 11.5 กิโลเมตรซึ่งขณะนี้นะคะก็มีความคืบหน้าไปแล้วกว่าร้อยละ 93 ค่ะคาดว่าจะแล้วเสร็จประมาณเดือนกันยายนในปี 2564 นะคะจะรวมเป็นระยะทาง 91 กิโลเมตรทั้งนี้ค่ะก็มีบางช่วงเนี่ยที่ดำเนินการแล้วเสร็จและเปิดให้ใช้บริการเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนผู้ใช้เส้นทางไปแล้วด้วยล่ะค่ะทั้งนี้นะคะคุณผู้ชมทางกรมทางหลวงเนี่ยจะเร่งขยายเส้นทางเป็น 4 ช่องจราจรในส่วนที่เหลืออีก 67.473 กิโลเมตรนะคะซึ่งเป็นช่วงสุดท้ายโดยในพื้นที่ของตำบลบ้านโป่งบรรจบทางหลวงหมายเลข1นะคะระหว่างกิโลเมตรที่ 91 ถึงกิโลเมตรที่ 158 ซึ่งปัจจุบันค่ะก็มีขนาด 2 ช่องจราจรนะคะเนื่องจากสภาพเส้นทางเนี่ยมันมีลักษณะคดเคี้ยวค่ะเกิดอุบัติเหตุก็บ่อยครั้งนะคะก็เลยต้องปรับปรุงให้เป็นทางหลวงขนาด 4 ช่องจราจรตลอดเส้นทางค่ะเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้รับความสะดวกความปลอดภัยในการเดินทางนะคะแล้วก็ยกระดับความปลอดภัยด้านคมนาคมการขนส่งไปด้วยรองรับปริมาณการจราจรและการขยายตัวทางเศรษฐกิจพื้นที่ภาคเหนือกระจายความเจริญไปสู่ภูมิภาคและประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะภาคการขนส่งและก็การท่องเที่ยวค่ะ ขณะนี้โครงการดังกล่าวนะคะก็อยู่ระหว่างเร่งดำเนินโครงการสำรวจและออกแบบทางหลวงหมายเลข 118 สายเชียงใหม่เชียงรายเนี่ยก็มีการแบ่งเป็น 2 ตอนนะคะก็คือองค์การบริหารส่วนตำบลแม่เจดีถึงอำเภอแม่สรวยนะคะระยะทางเนี่ย50 กิโลเมตรค่ะโดยปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ระหว่างการเก็บข้อมูลสำรวจผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในพื้นที่เพื่อศึกษาผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมหากผ่านการพิจารณาแล้วนะคะโครงการก็จะมีความพร้อมเพื่อเสนอของงบประมาณดำเนินการก่อสร้างค่ะคาดว่าจะสามารถเริ่มดำเนินการได้ประมาณปี 2567 แล้วก็จะแล้วเสร็จในปี 2569 นะคะและตอนอำเภอแม่สรวยถึงแยกจุดตัดทางหลวงหมายเลข 1 จังหวัดเชียงรายระยะทาง 17.473 กิโลเมตรนะคะปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ระหว่างเสนอขอรับการจัดสรรงบประมาณจากแหล่งเงินกู้หากได้รับงบประมาณก็จะเร่งรัดแล้วก็จะมีการดำเนินการให้แล้วเสร็จโดยเร็วต่อไปค่ะโดยก็จะใช้งบประมาณโครงการ 2,000 ล้านบาทคาดว่าจะสามารถเริ่มดำเนินการได้ประมาณปี 2565 แล้วก็จะแล้วเสร็จในปี 2567 ค่ะทั้งนี้นะคะคุณผู้ชมเมื่อโครงการดังกล่าวแล้วเสร็จเนี่ยก็จะช่วยเติมเต็มโครงข่ายระบบคมนาคมขนส่งทางหลวงหมายเลข 118 ให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นค่ะก็จะช่วยลดอุบัติเหตุช่วยเพิ่มขีดความสามารถรองรับปริมาณการจราจรที่มากขึ้นจากเดิมจากที่แบบหมื่นกว่าคันต่อวันนะคะก็จะเป็น 30,000 คันต่อวันนะคะแล้วก็จะช่วยลดระยะเวลาการเดินทางระหว่างจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดเชียงรายจากเดิมเนี่ยมันใช้เวลาประมาณ4ชั่วโมงนะคะก็จะลดเหลือแค่3ชั่วโมงเท่านั้นค่ะแหมคุณผู้ชมคะเรียกว่ายกระดับมาตรฐานความปลอดภัยให้กับประชาชนนะคะแล้วก็มีความสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะอีกอย่างเนี่ยมันจะเสริมด้านการค้าระบบคมนาคมการขนส่งนะคะของจังหวัดเชียงรายและเกิดโครงข่ายคมนาคมขนส่งในพื้นที่ภาคเหนือไปยังประเทศเพื่อนบ้านอีกด้วยค่ะแล้วกลับมาพบกับเล่าเรื่องเมืองไทยได้ใหม่ในเทปหน้านะคะเหมือนเดิมค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆกันค่ะ